สถานการณ์ที่หลักสี่นะครับย้อนกลับไปไม่กี่วันที่ผ่านมาก็เป็นที่ น่าตกใจนะฮะว่ายิงกันกลางเมืองได้ขนาดนั้นนะฮะวันนี้เรามีคนที่ไปเห็นเหตุการณ์นะครับคุณยงยุทธ หมกคล้ายนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
ก็ที่เชิญมาผู้ว่าเขาบอกกันว่าคุณยงยุทธเนี่ยเหมือนกับฝ่าดงกระสุนด้วยความบังเอิญ ไม่ใช่เลือกที่จะไปแต่ว่าขับขับมอเตอร์ไซค์หรือขับรถไปนะฮะวันนั้น
ขับมอเตอร์ไซค์ครับ
เข้าไปในตเข้าไปในแถวมันเข้าไปตรงไหน อธิบายละเอียดนิดนึงได้ไหมฮะ
ก็ตอนแรกจะอ้อมเอ่อไปถึงที่วัด เอ่อวัดหลักสี่ครับ
ครับ
ครับ
ก็ว่าจะไปรับแฟนออกมา
ครับ
ก็แต่ว่าแฟนอ่ะ คือติดอยู่ที่ไอทีสแควร์ครับ ก็เลยวนรถ
ฮะ
วนรถแล้วก็ที่เขาปิดในซอย
ตอนไปนี่ทราบหรือยังฮะว่ามีเหตุการณ์
อ่า
ก็มีครับมีมีเหตุแล้วถึงถึงถึงผมต้องไปไงครับ
ปะทะกันตั้งแต่บ่ายสามแล้วครับ อ๋อต้องไปรับครับ
อ๋อ ตอนช่วงกี่โมงนะครับตอนนั้น
ตอนนั้นผมไปถึงก็จะบ่ายๆครับผมจำเวลาไม่ได้ไม่ได้ดูมองนาฬิกาเลยน่าจะบ่ายสองบ่ายสาม
ครับ ครับ แล้วขับเข้าไปแล้วมันยังไงต่อนะฮะตอนนั้น
ก็ ก็ไปเออขับเข้าไปก็ไม่ไม่เจอใครครับ เจอแต่รถกั้นอยู่
อืม
อืม
ครับ มีรถกั้นอยู่แล้วก็พยายาม ติดต่อกับแฟนครับนี้มันมันมีช่วงที่ติดต่อไม่ได้
ฮะ
ก็เลยไปที่ไอทีสแควร์เลยดีกว่า
ครับ
ไปเข้าไปตรง ไอ ที Square ซึ่งอยู่แถวหลักสี่นี่แหละโอเค
อืมคือ ไปหลบอยู่ในห้าง
อ่าผมเข้าใจว่าหลบยังยังติดอยู่ในห้างอยู่
อ่าครับ
ก็เลยกะว่าจะเข้าไปตาม
อ๋อโอเคโอเค
ครับ แล้วก็เลาะเลาะออกไปครับ
ฮะ
ผ่าน ผ่านเอ่อถนนโลคอลโรดอะไร
ครับ
อืม
นั่นนะครับ
ครับ
แล้วก็ผ่านผ่านผู้ชุมนุมกปปส
ครับ
อืม
จนมาจอดถึงหน้าห้าง
ครับ
ครับผมสักพักก็พอพอผมขึ้นมาก็เจอเหมือนกับ มันมีรอยปะทะกันอยู่ก่อนหน้าผมจะมาแล้ว
อ๋อก็คือมีการปะทะกันไปแล้วก่อนที่จะไปถึงครับ
อ่ามีมีร่องรอย การปะทะอยู่มีรอยรถแตกสีรถเอ่อไฟรถแตกอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับก็ ผมก็จอดรถ แล้วก็ขึ้นไปเห็นก็ เอ่อคนที่อยู่ตรงหน้าห้างครับ เขาก็กำลังด่าอยู่เป็นป้าป้าแก่ๆ
อ๋อ
ด่าใครยังไงฮะ
ลุงๆอะไรเงี้ยถือถือถือเสียมถือไม้ถือถือกระบองอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืมอืม
อืม
ตอนนั้นคือตอนนั้นยังไม่ค่อยได้ยินเสียงเสียงปืน
ยังครับยังครับยัง
โอเค
อันอันนี้คือ
ไม่มีครับ
ไอ ที Square ด้านวิภาวดีหรือด้านที่จะไปแจ้งวัฒนะฮะที่อยู่ตอนนั้น
ไอไอทีสแควร์
มัน ไอ ที Square มันจะอยู่หัวมุมใช่ไหมมันมีมันมีด้านวิภาวดีอ๋ออยู่ตรงจุดหัวมุมเลย
อ่าอยู่ตรงหัวมุมเลยครับ
แล้วฝั่งตรงข้ามก็เป็นกลุ่มกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส
อ่าตรงจุดปะทะตรงหัวมุม ใช่ที่มีที่มีสะพานค่อมค่อมวิภาวดีครับ
ครับ
อืม
อ๋ออยู่ตรงนั้นนะฮะ
ครับนั่นน่ะ เขาจะซ่อนอยู่ที่นั่นครับ
แล้วระหว่างที่อยู่นั้น
ครับ
เห็นเหตุการณ์อะไรต่อจากนั้นไหมครับ
ก็ เขาเขาจะเคลื่อนเคลื่อนขบวนคนนะครับ
อือฮึ
ไปสมทบไปอ่าไปไปสมทบที่หลักสี่
อันนี้คือกปปส ครับ ครับ
ครับ
ผ่านโลคอลโรดนะครับ อ่า
อืม
ก็ลุงเสื้อสีฟ้าๆแกคงโมโหอะไรสักอย่างที่ก่อนหน้านี้ผมไม่มานะผมผมไม่ได้เห็นนะครับ
ครับ
ครับ
แกก็วิ่งเข้าไป วิ่งวิ่งออกไปจากแนวอะครับแต่ว่ายังอยู่ในพื้นที่ของไอทีสแควร์นะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ไปขว้างก้อนหินใส่
อืม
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 แต่ก็พอขว้างหินใส่ปุ๊บก็มี <laughs> มีเสียงระเบิดกลับมา
อ๋อโอเคเป็นระเบิดหรือเสียงปืน
รัวๆครับ ผมไม่รู้ว่าระเบิดหรือปืน
มันรัวหลายๆนัดใช่ไหม
ผมไม่รู้ว่าระเบิดหรือปืนเพราะว่ามันมันก็มีฟุ้งกระจายอยู่ข้างหน้า
ครับ
อ่าฮะ
ตรงต้นไม้
ฮะ
อ๋อโอเค
ของรั้วไอทีสแควร์ครับ
อ่
ครับ
คือไอทีสแควร์เนี่ยจะเป็นจุดซึ่งตามรายงานข่าวเนี่ยคือจะมีประชาชนซึ่งอยากให้มีการเลือกตั้งเนี่ยจะไปรวมตัวอยู่ฝั่งตรงนั้นค่อนข้างเยอะรวมทั้งคนที่ที่ติดอยู่แล้วไปไหนไม่ได้ใช่ไหม
า
ใช่ใช่ครับ
ฮะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีกระสุนมีอะไรมา
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วตอนโอเคตกลงตอนนั้นแล้วช่วงไหนที่คุณ คุณเริ่มเข้าสู่แบบที่จะไปช่วยคนที่ถูกยิงเนี่ย
ก็หลบ หลบอยู่
หลบอยู่ตรงตรงหน้าไอทีสแควร์นั่นแหละ
ผมมัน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 ยิงนานแล้วแล้วก็มีคนบอกว่ามีคนตะโกนว่า มีคนถูกยิง
อืมอืม
อือฮึ
นอนอยู่
ฮะ
ในภาพสื่อก็คือเป็นคุณลุงเหมือนว่าเลือดไหลออกจากฝั่งศีรษะนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับใช่
ครับ
ครับ
ครับนอนนิ่งๆอยู่ครับ
อืมอืม
ครับมาดูคลิปย้อนหลังก็ตอนแรกเขาเขาไม่ได้อยู่แค่คนเดียวแต่ว่ามีคนช่วยแต่ว่าตอนนั้นตอนแรกเริ่มที่โดนยิงอ่ะ คือจะเข้าไปช่วยแต่ช่วยไม่ได้เพราะว่ามันยิงกันหนักเขายิงกันหนักมาก
แต่ตรงนั้นที่โดนยิงเนี่ยทำอะไรกันอยู่ฮะสุด
หนีครับ
ก็คือเขาแต่ว่าเขาไม่ได้มาทำเขาแค่ยืนกันรวมตัวกันเฉย
หลบเดียวครับ เขาเขาเขาแค่รวมตัวกันเฉยๆเป็นเป็นจุดคือเขามารวมตัวกันเฉยๆครับ
ๆโอเค
แค่นั้นเองครับ
อืม
ไม่มีอาวุธเลยปะ
ผมเห็นมีแต่เสียมครับ
มีเสียมโอเค
เสียมกระบองไม้อะไรพวกนี้ฮะ
กระบองไม้ที่เขาเท่าเท่าที่เขาจะหาได้ครับ
อืม
แล้วตอนนั้นพอยิงมาเนี่ยคุณก็โอเคนอนหลบกับพื้น
หลบ หลบ หลบเขาเขายิงกันนานมากครับเสียงไม่ขาดเลยครับ
ตอนที่มันมีเสียงยิงเนี่ยรู้สึกว่าฝ่ายที่ยิงมาเนี่ยเขายิงแบบตั้งใจให้โดนคนหรือยิงสุ่มเพื่อให้เราเลิกรวมตัวกัน
ผมว่าตั้งใจครับ
รู้สึกว่าตั้งใจยิง
ครับ
นี่ไม่ใช่ที่ที่ยืนตรงนั้นแบบใส่เสื้อแดงหรือเห็นโกตีเห็นอะไรพวกนั้นป่ะไม่
ไม่ ผมไม่เห็นโกติผมไม่รู้จักโกติครับ
คือมันคือพวกมันเป็นแค่ประชาชนถือเสียมถืออะไรแล้วก็ยืนอยู่
อืม
อืม
ครับตอนแรกผมนึกว่าโกติคือโกติด้วยซ้ำไปครับ
อ่าใช่ ตกลงคุณตรงนั้นพอคุณหลบเสร็จเนี่ยมันมีคนที่อยู่ใกล้คุณซึ่งโดนกระสุน
อืม
เออผมตอนแรกผมไม่เห็น
อ่า
ผมได้ยินเสียงคนตะโกนว่า ว่ามีคนเจ็บแล้วผมก็นอนอยู่ตรงนั้น
โอเค ฮะ
ครับ
แล้วผมก็บอกว่านอนหลบอยู่นั้นหลายๆคนนะครับ
อืม
แล้วก็บอกว่าแล้วก็เขาผมก็บอกว่าคนที่ยืนอยู่ครับให้มองหาคนเจ็บให้หน่อยว่ามีคนไปช่วยหรือยัง
อ๋อ
อืม
อ่าสักพักหนึ่งเขาบอกว่า ตายแล้ว
อ๋
อืม
อืม
อ
ครับเพราะว่า
คือมีคนบอกว่าเสียชีวิตแล้วครับ
มีคนตะโกนเขามองเขามองแบบว่าตายแล้วไม่ไม่หายใจแล้ว
แล้วตัดสินใจยังไงครับถึงได้วิ่งเข้าไปเข้าไปช่วยเข้าไปดู
ผม ก็ตอนแรกก็กลัวครับหลบ
นี่คือคุณลุงคนที่ว่านี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อใช่ครับก็คือ ก็คือเอากล้องของผมนะฮะซูมเข้าไปดูแล้วเห็นลุงเขา
อ่า
เอ่อขยับศีรษะเล็กน้อยแล้วก็เหมือนจะ
ครับ
ใช่ใช่ใช่คนนี้ใช่ไหมใช่อ๋อคนนี้เลยนะโอเค
หายใจ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เขาโดนยิงที่ไหนฮะทำไมเลือดมันอยู่แถวแถวคอเยอะจัง
โอ้โห
ผมผมผมไม่ทราบเพราะว่าผมขยับตัวคุณลุงไม่ได้เพราะว่า
เลยฮะ ครับ
ฮะ
ผมกลัวว่าถ้าไปโดนกระดูกเนี่ยมันจะยิ่งไปกันใหญ่ครับ
โอ้โหถ้าโดนอย่างนี้คือโอกาสโอกาสเสียชีวิตก็สูง
ใช่ครับ
เอ๊ะ ตอนที่ตอนคือตอนนี้เรารู้แล้วมีคนโดนยิงแล้วบาดเจ็บหนักๆประมาณเจ็ดแปดคนใช่ไหมฮะ
เออตอนตรงนั้นผมไม่รู้ว่าตอนนั้นผมเห็นคุณลุงแค่คนเดียวตอนจุดเฉพาะจุดนั้นนะ
อ่า
อืม
ครับ ใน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 ช่วงที่ผมอยู่
แต่คนอื่นตอนนั้นเราไม่เห็นคือมันมันมันกระจายกันมากใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ผมเห็นแค่คุณลุงคนเดียวตอนในจุดที่ผมอยู่ครับ
อืม
อ๋อก็ถูกส่งตัวโรงพยาบาล
ครับ
ครับและระหว่างที่ไป
นานไหมฮะกว่าจะมีคนมาช่วยเนี่ยฮะ
ช่วยดูคุณลุงนี่ระหว่างนั้นยังมีเสียงกระสุนยังมีกระสุนยิงมาอยู่หรือเปล่า
ผม ก็กระโดดมันเป็นพื้นต่างระดับจากห้างก็กระโดดลงไปมีรถกำบังอยู่
ครับ
ผ่านถ้าผมผ่านรถไปแล้วก็ไม่มีที่กำบังแล้วครับก็คานมาหาลุงระหว่างคานก็มีเสียงปืนตลอด
ครับ
ตอนที่คุณลุงโดนยิงแล้วล้มไปแล้วเนี่ยเสียงปืนจากฝ่ายที่ยิงหยุดลงไหม
ครับ ไม่หยุดครับ
คือเห็นคนล้มไปแล้วบาดเจ็บแล้วก็ยังยิงต่อ
ผมไม่รู้ว่าเขายิงซ้ำมาที่คุณลุงด้วยแต่ว่ามันมียิงมาตลอดมีเสียงกระทบเป้งปังที่ที่ผมซ่อนอยู่ตัวอยู่ตลอดเวลาครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้สรสยังยังจับ ยังจับผู้ที่ก่อเหตุไม่ได้ใช่ไหมเมื่อวานนี้ผมสัมภาษณ์รองนายก
อืม
สุรพงศ์ ได้ตามไปหาลุงคนนี้ที่โรงพยาบาลไหมฮะเนี่ยหรือยังไงฮะเนี่ย
เออผมยังไม่ทราบเลยครับว่าคุณลุงเขาอยู่โรงพยาบาลไหนครับ
อ๋อโอเคแต่แต่ตอนนั้นก็คือเขาหามตัวออกไปแล้วก็จบ
ก็คือก็คือก็คืออยู่เป็นเพื่อนลุงคอยส่งเสียงให้ให้ลุงอ่ะรู้ว่ามีคนอยู่เป็นเพื่อนให้ลุงเขาตอบสนองตลอด
ฮะฮะ
ให้ลุงเขาแบบพยายามให้หายใจเบาๆอย่างเงี้ยครับ
อ่าให้ให้ให้สู้ต่อไปหน่อยโอเค
ให้ให้เขาไม่ใช่คือเขาหายใจเริ่มหอบเริ่มหายใจแรงเกินนะครับ
ครับ
ก็ให้เขาพยายามมีสติไม่ให้กลัวเกินไป
แล้วจากนั้นนานไหมครับกว่า
อืมอืม
นานมากครับ
ทุกอย่างจะสงบลงจนกว่าจะมีหน่วยรักษาพยาบาลเข้ามา
ก็ นานมากครับเพราะว่าหน่วยหน่วยพยาบาลกว่าจะมาถึงก็เกือบ อีกสักพักหนึ่งก็ค่ำเลยครับก่อนค่ำ
อืม
อืม
ก่อนค่ำแป๊บเดียวครับ
โหนานพอสมควรเนาะ
นั่นแสดงว่าก็อยู่ห่างจากจุดที่ผู้ยิง เขายืนถือปืนอะไรอยู่นี่คือไม่เห็นเลย
มันเป็น มันมีต้นไม้บังอยู่แล้วมันอยู่ใต้สะพานนะครับช่วงเย็นเนี่ยมันก็จะมืดครับตรงนั้นอ่ะ
อืม
ฮะ
มันเป็นเงามันเรามองอะไรไม่เห็นครับ
อืมอืม
ครับ
ตอนนั้นกลัวไหมฮะ
กลัวมากครับแต่ แต่ผมไม่รู้เลยผมสงสารลุงอ่ะไม่อยากให้ลุงโดนทิ้งครับ
อืม แล้วแต่ตอนนั้นคุณตอนนอนทอกลัวแล้วนอนราบเคยเคยเคยอยู่ใกล้กระสุนปืนมาขนาดนี้ไหมเคยได้ยินอย่างนี้ไหม
อ๋อไม่เคยครับ
นี่ครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
แล้วก็แล้วลุงเขาหันมามองไหมหรือยังไงแบบ
ลุง
ไม่รู้แทบจะไม่รู้ตัวเลย
ลุง ผมเออไม่ไม่รู้ตัวจนจนถึงผมไปถึงแล้วไปหยิกแขนลุง
อ่า
บอกว่าลุงรู้สึกไหมอย่างเงี้ยลุงก็ พยักหน้าอ่า
โอเคโอเค
ครับ
โอ้โห แล้วก็ ในที่สุดคนที่เข้าไปช่วยแรกๆเนี่ยเป็นเป็นหน่วยกู้ภัยหรือเป็นยังไงเป็นตำรวจอะไรไงฮะ
ก็ ผมเห็นใส่เสื้อของหน่วยกู้ภัยนะครับแล้วก็
ฮะฮะ
เอ่อประสานเห็นเห็นให้ทหารอะมามาจากทหารฝั่งฝั่งที่ยิงเขาเราของเรานะ
อืม อ่า
ฝั่งฝั่งที่ยิงไอทีสแควร์ครับ
มีมีทหารอยู่อีกฝั่งนะฮะ
เอ่อ ใช่ครับเอ่อมีทหารรักษาการ
รักษาการอยู่ที่ฝั่งฝั่ง
อ่ะ ฝั่งฝั่งที่ผู้ชุมนุมเขาเขายิงเราเขายิง
อ๋อ อ๋อ
อ๋อแต่ทหาร
ฝั่งผม
จริงอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
คงผมว่าผมผมไม่ทราบว่าเขาจะทำอะไรได้ครับ
อืม
แล้วเขาไม่ยิงพวกนั้นน่ะพวกนั้นมายิงเนี่ย
ครับ ผมไม่ผมไม่รู้
คือคือทหารยืนอยู่เฉยๆเหรอตอนนั้นอ่ะ
ผมไม่รู้แล้วไม่ใช่แล้วคือ
ทหารอยู่เยอะไหมครับที่เห็นด้วย
ก็จะหลบอยู่นะ
ผมผมไม่
สายตา
ผมว่า
ผมไม่ทราบจำนวนครับแต่ว่า
เท่าที่เห็นประมาณกี่คน
แต่ว่าหลังแนว หลังแนวที่คุณลุงถูกยิงอ่ะห่างไปไม่ไม่ถึงร้อยเมตรนะอยู่ในอยู่หน้าพื้นที่ของลานจอดรถเหมือนกันก็มี มี
โอ้โห
มีหน่วยรักษาการของทหาร
ใช่เขาเขาตั้งไว้ตามจุดชุมนุมต่างๆ
ใช่ครับ ใช่ครับก็มีหน่วยรักษาการของทหารแต่ว่าก็มีทหารประจำอยู่ด้วย
แต่ว่าพอถึงถึงเหตุการณ์ไม่ได้ทำอะไร
แล้วเขาเห็น
แต่ตอนที่ปะทะกันผมไม่เห็นทหารออกมาเลยครับ
คือคือหน่วยทหารเขาไปตั้งไว้เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยอย่าง เป็นพิธีการอ่ะคราวนี้แต่ว่าตอนหลังทหารก็เข้ามาช่วยเอาเอาเอา
อ่า เอ่อทหาร
ร่างกายของลุงเนี่ยขึ้น
ใช่ใช่ ใช่ครับพอตอนหลังก็ทหารก็นำหน่วยหน่วยพยาบาลหน่วยกู้ภัยอะครับเข้ามา
อ๋อ
ให้ทหารนำเข้ามาครับ
โอ้
อืม
ก็คือโอ้โหผมก็เพิ่งรู้ว่าทหาร เขาอยู่ตรงนั้นด้วยนะ
อืมอันนี้เป็นเรื่องซึ่ง
อืมผมนึกว่าเข้าไป
ที่อื่นไม่ได้
เออ
ที่หลัง
รายงานข่าวนี้ออกมา
โอ้ไปกันใหญ่อ่ะพักกันสักครู่ฮะเดี๋ยว ช่วงหน้าฮะคุยกับคุณยงยุทธกันต่อฮะ เมื่อวานใส่เสื้อ Respect My Vote ด้วยนะฮะใส่เสื้อ Respect My Vote ด้วยพักกันสักครู่ครับ คุณลุงท่านนี้เนี่ยที่ถูกยิงนะฮะอาการก็ไม่ค่อยดีนะฮะอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาล โรงพยาบาลวิภาวดีนะฮะ
ครับ
คุณอะแก้วแซ่ลิ้มอายุเจ็ดสิบสองปี
โอ้โห
เสี่ยงที่จะเป็นอัมพาตตลอดชีวิตนะฮะก็อายุมากอยู่แล้วด้วยแล้วโดนกระสุนที่ลำคอสองนัด
โอ้
อืม
ขยับตัวไม่ได้ มันเหมือนกับมันเป็นชะตาของคุณ วันนั้นที่ได้เข้าไปเจอจริงๆนะ คือแบบ
อืม
คือ มันมันแย่มากเลยนะฮะ
ถ้าคุณยงยุทธไม่ไปอยู่ในจังหวะนั้นเนี่ยคิดว่าคุณลุงจะผู้ลุงจะรอดไหมฮะ
ก็เราไม่รู้ครับ เราไม่รู้ว่า เราไม่รู้ว่าถ้าเราทำหรือไม่ทำอะไรตรงนั้นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเราไม่รู้จนกว่าเราจะทำผมถึงตอนที่หลบอยู่อ่ะมันมีเวลาให้ผมคิด
อืม อืม
คิดอยู่ที่ผมผมโพสต์ไปว่ามันเงียบมาก
ครับ
ตอนมีอยู่ยิงช่วงหนึ่งมันเงียบมาก มันเงียบจนแบบมันน่ากลัว
อืม
ไม่มีใครขยับทุกคนซ่อนหมดแล้วลุงก็นอนอยู่ตรงนั้นช่วงจังหวะนั้นอ่ะมันลังเลว่า
อืม อืม
จะตัดสินใจทำยังไงกับลุง
ครับ
ครับ
ตัดสินใจเลือกว่าเราจะหนีไปดีตอนที่เงียบๆอยู่หรือว่าจะอยู่กับลุงดี
ถ้าตัดสินใจหลบอยู่เฉยๆอ่ะมันก็ไม่เป็นไรเราก็ปลอดภัยแต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดว่า ลุงตายเนี่ย
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วเรามารู้ข่าวเราจะมีคำถามในใจตลอดไปว่า
อืม
ถ้าวันนั้นเราไปช่วยถ้าวันนั้นเราตัดสินใจไปช่วย
อืม
ลุงอาจจะรอดก็ได้
อืม
เคยเห็น
อะไรทำให้ในที่สุดตัดสินใจว่าเราจะอยู่กับลุงเราจะไม่ไปที่อื่นมันมีสองทางที่จังหวะแบบนั้นเนี่ยผมคิดว่าทุกคนก็จะเจอทางเลือกว่าเราจะหลบให้เรารอดหรือว่าเราจะช่วยคนซึ่งเรารู้ว่าถ้าไปช่วยเราอาจจะโดนยิงไปด้วยเนี่ยอะไรที่ทำให้คุณยงยุทธตัดสินใจช่วย
ผมคิดว่า ผมคิดว่าลุงแกแก่ขนาดเนี้ย แกยังออกมาเรียกร้องสิทธิ์ที่ตัวเองมีครับ ผมคิดว่าแล้วผมผมผมยังผมศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยอยู่แล้ว
ครับ
ผมคิดตรงกับลุงแค่ผมคิดตรงกับลุงแล้วลุงมาโดนอย่างเงี้ย ผมทิ้งลุงเขาไม่ได้หรอกครับ
อืม
อืม
วันนั้นเห็นสัญญาณไม่ดีตั้งแต่ตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปแล้วใช่ไหมคือเห็นยังไงมีกลุ่มยืนคนยืนรออยู่
อ๋อใช่ใช่ ใช่ครับ
ในฝั่งอีกฝั่งนึง
ใช่ครับใช่ครับ
ดูเหมือนเป็นอันธพาลหรือยังไงฮะมัน
ก็ดูเขาก็ดูเหมือนเป็นเขาใส่ชุดเหมือนช่างเด็กช่างกลนะครับ
ฮ่า
อืม
ที่ผมเห็นอะ
ฮ่าฮ่า
ครับผมเพราะผมจอดรถมาผมก็ ผมผมจอดรถปุ๊บเดี๋ยวผมก็วิ่งขึ้นมาจะมาบอกพี่ๆตำรวจที่เขากำลังต้อนมวลชนมาบอก
อ่าอ่า
มาบอกกลุ่มผู้เอ่ออีกฝั่งผู้ผู้ชุมนุมที่อยู่ฝั่งไอทีสแควร์ว่ามันเขาเขามีอย่างนี้อย่างนี้นะเพราะว่าผมกลัวเขาจะเอา
เขาเตรียมแล้วเขามีอาวุธแล้ว
มาตีเพราะว่าฝั่งนี้มีคนแก่
อืมคือท่าที
กลัวเขาจะไล่มาไล่ตีกลัวเขาจะมาไล่ตี
ท่าทีไม่ค่อยจะดีตั้งแต่แรกแล้ว
ฝั่งที่คุณลุงอยู่มีแต่คนแก่
โอ้ท่าทีไม่ดีเลยครับ มีคนมีคนแก่ครับ
เพราะว่าเวลาสื่อรายงานเนี่ยสื่อไปรายงานว่ามีโกตีมีอันธพาลอยู่เต็มไปหมดเลย
มีโกติมีเสื้อแดง
แล้วก็กปปสก็ไปบอกว่าเหตุที่ต้องมีการยิงกันเนี่ยเพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยไปทำลายเขาก่อนเขาก็เลยต้องยิงป้องกันตัวเอง
อืมคือคือฝ่ายที่เป็นอันธพาลคือกปปส
ในเหตุการณ์จริงมันเป็นยังไงฮะมันเป็นอย่างนั้นนะ
ที่ผมอยู่เลยนะเหตุการณ์จริงก็แค่มีลุงเสื้อฟ้า
ครับ
คือกระผมกำลังจะต้อนแล้ว ลุงเสื้อฟ้าเนี่ยวิ่งหลุดออกไปจากแนวจนไปอยู่ ริมพื้นที่พื้นที่ริมริมท้ายสุดของไอทีสแควร์ครับแนวแนวรั้วต้นไม้ครับแล้วก็หยิบก้อนหินอะขว้างพยายามขว้างใส่
อืม
อืม
ตะโกนใส่แล้วก็มีเสียงระเบิดกลับมา
ตะโกนว่ายังไง
ผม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 ไม่ได้ยิน
คือสู้กับก้อนหินแล้วก็เสียมเนี่ยนะ
แล้วก็คนแก่
อีกฝ่ายก็มีปืนซึ่งปืนแบบไหนก็มันก็เห็นในภาพที่ส่งกันไป Twitter เลย
ตอนตอนนั้นผมเห็นว่าเป็นปืนอะไร
ครับแต่คุณยงยุทธประเมินว่าอะไรทำให้ทำให้คุณลุงหรือว่าคนแก่หลายคนไปอยู่ตรงนั้นในเวลานั้น
อืม
ผมคิดว่าเขาก็คงจะต้องการพิทักษ์สิทธิ์ของตัวเองครับ
อืม คือเขาอยากให้มีการเลือกตั้ง
ใช่ครับ มันเป็นอำนาจของเขาอะ
อืม
ใส่เสื้อ respect my vote นี่คือใส่มาตั้งแต่ตอนไหนฮะเนี่ย
ก็ ใส่ตั้งแต่เขาทำเสื้อครับตั้งแต่ตั้งแต่มีคนจุดประกายอ่ะคุณเอกอะที่เขาชูอ่าใช่ครับ
ฮะ คุณเอกอ่า
ใช่ครับแล้วก็มันเป็นเสื้อที่ตรงกับความคิดของผมอยู่แล้ว
แล้วเมื่อวานได้ไปใช้สิทธิ์ไหมเนี่ย
ต้องใช้ครับไปใช้สิทธิ์สิครับ
โอเคเราเข้าไปได้ไหม
เข้าได้ที่ที่ที่เขตบางซื่อนี่ราบรื่นครับ
อืม
บางซื่อราบรื่นทหารไปเลือกตั้งเยอะ ที่นั่นก็ทุกอย่างออกมาโอเค
ไม่น่าจะมีปัญหา
แต่อาการคุณลุงนั้นสาหัสมากแล้วก็อายุมากด้วยแล้วโดนไปขนาดนี้คือคือ
แล้วหลังจากนี้ใครจะรับผิดชอบชีวิตคุณลุงความลำบากของคุณลุงก็ยังไม่รู้
รอดยาก อืม อันนี้ได้คุยกับทางญาติพี่น้องของเขาบ้างไหมฮะ
ก็มี มีมีหลาน
อืม
แล้วก็เพื่อนเพื่อนหลานเขาเนี่ยครับมาหลังไมค์มีสองคนก็เขาก็มาบอกมาขอบคุณหลังไมค์ครับ
ครับ
อืมอืม
แล้วพอจะทราบว่าคุณลุงในปกติทำอาชีพอะไรฮะหรือว่าเป็นคนแก่
ผมผมผมไม่ทราบเลยครับเพราะว่า ผมเหมือนผมแค่คุยกับลุงคนเดียวตอนอยู่ตรงนั้น
ครับ ครับ
และให้คุณลุงแค่รับรู้ว่าผมคุยกับลุงแค่นั้นเองลุงแค่แค่รับรู้เพราะไม่ไม่ผมไม่รู้จักลุง
ครับ ครับ
เฮ้ยผมถามถึงตำรวจที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมีสักกี่นายอยู่ด้านนั้นน่ะที่ดูมวลชนอยู่
เอ่อตำรวจที่อยู่ที่คอยกั้นเป็นเป็นเป็นกำแพงกั้นระหว่างมวลชนสองฝั่งเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสิบกว่าคนยี่สิบคนนะครับ
ฮะ แล้วเขาเอาปืนออกมาช่วยยิงตอบโต้ไหมตอนนั้นหรือ
ก็ ก็มีตอนที่บอกว่ามีคนถูกยิงนะครับ
ฮะฮะ
ก็มีพี่ตำรวจคนหนึ่ง ควักควักปืนออกมายิงยิงไปไม่กี่นัดนะครับสองสองสามนัด
ยิงขึ้นฟ้าหรือเปล่าฮะหรือว่ายิงไปฝั่งตรงข้าม
ยิงยิงไปไม่ไม่ใช่ยิงไปฝั่งเอ่อตรงสะพานที่มีเงากำบังนะครับยิงไปตรงที่เอ่อทางรถไฟ
ฮะ
ที่มันอยู่ข้างหน้าไอทีสแควร์เพราะว่าตอนนั้นมียิงจากล้อม จาก barrier เข้ามาโดยตรงด้วยครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋องั้นแต่ตำรวจโดยรวมบอกว่า
รถล้อม
ช่วยป้องกันไม่ได้
ตำรวจเอาตัวรอดเองไม่ได้เลยครับ
ครับ
อืม
วิ่งหนีไม่ต่างอะไรจากพวกเราไม่ต่าง
โอ
ครับ
อะไรจากผม้เลยครับ
แปลว่าคุณยงยุทธเนี่ยคือในฐานะที่คุณยงยุทธเป็นพลเรือนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นซึ่งคงคงมีมีไม่กี่คนในประเทศนี้ที่อยู่ในเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยแล้วโอกาสจะเกิดการปะทะแบบนี้คงมีอีกเยอะเนี่ยในสถานการณ์แบบนี้ลำพังตำรวจเนี่ยเอาไม่อยู่
ผมก็ตอบไม่ได้แต่ว่าในจุดที่ผมอยู่อะตำรวจ ช่วยอะไรไม่ได้ครับ
อืม
ตำรวจต้องก็ยังต้องดูแลชีวิตตัวเองก่อนครับ
แต่โดยรวมคือหมายว่าเขาเขาก็ไม่ไม่รู้เขาได้รับการสั่งการให้สามารถ ยิงผู้ก่อเหตุได้หรือเปล่านะแต่ว่าที่แน่ๆคือทหารที่เข้ามาช่วยตอนหลังเนี่ย พวกนี้คือเขาเขาเขาก็ยืนดูสถานการณ์เฉยๆในอีกฝั่งหนึ่ง
อ่าใช่ครับ
อ๋อ
อืม
ถามนิดนึงตกลงเข้าไปถึงเนี่ยได้ได้รับแฟนกลับบ้านไหมฮะเป็นภารกิจเนี่ยที่สำคัญเนี่ยสำเร็จหรือเปล่า
เออ เพราะจริงๆจะไปรับแฟน
จะไปรับแฟน
จริงๆจะไปรับแฟนกลับออกมา
แล้วเป็นไงครับแฟน
ก็ ก็แฟนเขาก็เอ่อเข้าเขาข้อความเข้ามาในกล่อง Facebook
ครับ
ว่าอยู่บนทางด่วนแล้ว
อ้าว
แล้ว
หลังจากคุณ
คือเราก็พยายามโทรเข้ามาหาผมจนติดแต่ผมไม่กล้ารับสาย
ยงยุทธ อ่า
เพราะว่าถ้ารับสายเนี่ยมันจะมีเสียงระเบิดเสียงปืนผ่านเข้าไปในโทรศัพท์ แล้วแฟนกลัว
มันเสียงดังมากตอนนั้น
คุณยงยุทธกลัวแฟนตกใจใช่ไหมฮะ
กลัวกลัวกลัว กลัวแฟนเขาจะตกใจครับ
กลัวแฟนตกใจ
วันนี้รักแฟนมากอุตส่าห์ไปรับแล้วยังกลัวเขาตกใจอีก
ก็คือคุณ
อ๋อตกลงคือเข้าไปเนี่ยไม่ได้รับแฟนแล้วอ่ะแฟนกลับบ้านไปแล้วอ่ะ
แฟนกลับไปแล้ว
แฟนอยู่บนทางด่วน
โอ
คือเกรงว่าแฟนจะ
ครับ
้
ติดอยู่ในเหตุการณ์ก็เลยรีบไปรับ
อ่า
อ๋อแต่ว่าอย่างนั้นเขาก็แต่ว่าเขาเขาเอาตัวรอดสถานการณ์ได้เก่งนะอันนี้ต้องต้องปรบมือให้นะออกมาเร็วก่อนที่จะวุ่นวายอ่ะ
ครับ
งั้นผมถามอีกหน่อยหนึ่งว่าอุตส่าห์ไปรับแฟนฝ่าดงกระสุนไปแล้วพบว่าแฟนกลับไปก่อนแล้วเนี่ยได้รับคำชื่นชมจากแฟนไหมว่าอุตส่าห์ไปรับเขาหรือว่าแฟนบอกว่าทำไมเธอมาหลังจากฉันกลับไปแล้ว
ทำไมไม่รับโทรศัพท์ฉัน
เออ
ก็ใช่ใช่ทำไมทำไม
ในฐานะที่เป็นผู้ชาย
ทำไมไม่รับ
ทำไม
เขา
เนี่ยคุณคุณยงยุทธโดนอะไรมั่ง
ไม่เขาเป็นห่วงนั่นแหละฮะว่าทำไมไม่รับโทรศัพท์ฉัน
ไม่ เขาบอกว่า
โดนตำหนิหรือได้รับคำชื่นชมฮะ
จะได้แจ้งข่าว
ว่าโดน โดนโดนตำหนิก่อนว่าทำไมไม่รับโทรศัพท์
อ๋อ
โอ้โห
อืม
มันรับไม่ได้แล้วมันอยู่ตรงนั้นแล้วอะครับ
ต้องบอกว่ามัวแต่หลบกระสุนปืนอยู่อาจจะพออ๋องั้นตกลงคือภารกิจนั้นเนี่ยไม่สำเร็จแต่ว่าได้ไป
อืม ช่วยคุณลุง
ได้ไปทำในสิ่งที่ก็ไม่ไม่เคยคิดว่าจะเจอใช่ไหม
ครับผมจริงๆมัน จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะทำครับ
อืม
อืม
แค่อยู่ตรงนั้นแค่ผมอยู่ตรงนั้นแล้วก็สถานการณ์มันก็ พาไปครับแค่นั้นเอง
อืม
อืม
ครับ
แหม่มาถึงจุดนี้แล้วมีอะไรฝากถึงแฟนไหมครับที่ขึ้นทางด่วนกลับไปแล้วเนี่ย
ก็คือ ก็คือตอนเนี้ย คือทะเลาะกับแฟนอยู่เรื่องเรื่องส่วนตัว
อ้าว
ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่เรื่องรับโทรศัพท์ช้าวันนั้นใช่ไหมโอเค
เอาไม่ไม่ใช่ครับเป็นเรื่องส่วนตัวก็คือแบบ
ครับ
เขาไม่ได้ไปเป่านกหวีดใช่ไหม
เอาไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับก็อยากจะบอกว่าแบบคือ คือคนพิเศษของผมจริงๆอ่ะ
อ่าอ่า
อืม
ก็มีแค่แฟนคนนี้คนเดียวครับไม่งั้นผมไม่เสี่ยงเข้าไปรับหรอกครับ
ครับครับ
อืม
ผมทำเพื่อคนแปลกหน้าได้
อืม
วิ่งเข้าไปช่วยคนแปลกหน้าได้ ผมทำให้คนพิเศษได้มากกว่านี้ครับ
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวนะเพื่อชาตินะฮะดีนะฮะ
อืม
ผมอยากให้เขาคืนดีผมไว
ครับ
ครับครับแล้วก็หวัง
ครับ
เราก็เป็นกำลังใจนะฮะ
ว่าเป็นอย่างนั้น
ๆครับ
เฮ้ยเดี๋ยวรายงานอัปเดตสถานการณ์การเมืองณวันนี้เนี่ยวันนี้เวลานี้เนี่ยให้คุณยงยุทธทราบโดยคือเดี๋ยวม็อบกปปสเนี่ยนะเขาจะ ปิดเวทีสลายการชุมนุมเฉพาะนะเฉพาะในจุด สามจุดนะฮะคือลาดพร้าวนะฮะที่เกิดปัญหาเยอะ แจ้งวัฒนะนะฮะมีปัญหาเยอะ
แล้วก็อนุสาวรีย์ชัย
อนุสาวรีย์ชัยซึ่งทำให้ ทำให้การเดินทางแถวรอบๆอนุสาวรีย์ชัยนั้นไม่ค่อยสะดวกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นสามจุดนั้นก็จะสลายไปแล้วก็เขาจะเดินขบวนกันเนี่ยจากลาดพร้าว
ครับ
ผ่านอนุสาวรีย์ชัยแล้วก็กลับไปที่ที่ชุมนุมหลักส่วนที่ชุมนุมหลักเนี่ยนะฮะที่ปทุมวันนะครับที่ลุมพินีนะครับที่ราชประสงค์เนี่ย
อืม อืม
ตรงนั้นก็จะมีกันต่อนะเพราะฉะนั้น
ครับ
ครับ
การชุมนุมก็จะมีกันต่อ
ก็อยู่ในวงแคบลง
ครับส่วนสถานการณ์โดยรวมเนี่ยเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะคุณได้ใช้สิทธิ์แล้วใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
คราวนี้เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยที่จะมีการเลือกตั้งย้อนหลังยี่สิบสามกุมภาพันธ์อันนี้ประธานกกตยังไม่ประกาศ
ครับ
เป็นเพียง tentative lineup
ของคุณสมชัยแต่ว่ายังไม่ได้เป็นมติของกกต
คุณสมชัย ซึ่งอันนี้ก็อาจจะไปให้คนตั้งความหวังว่าเดี๋ยวจะได้เลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนเลือกตั้งในเขตที่เหลืออาจารย์ศิโรตม์
อืม แล้วแต่เมตตาของคุณสมชัย
แล้วแต่เมตตาของคุณสมชัยคุณสมชัยจะยื่นเรื่องไปที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ อืม
ให้วินิจฉัยว่าต้องออกกฤษฎีกาใหม่หรือจัดเลือกตั้งได้เลย
ครับ คือคุณสมชัยลืมไปว่าการเลือกตั้งเป็นหน้าที่แล้วเมื่อไหร่ก็ตามคุณไม่ให้จัดการเลือกตั้งเนี่ยประชาชนถูกละเมิดสิทธิ์อยู่ตลอดเวลา
อืม
ถ้าไม่จัดคุณก็คือคนหนึ่งซึ่งสมรู้ร่วมคิดการละเมิดสิทธิของประชาชน
แล้วผมก็ไม่ได้เห็นมีเหตุผลอะไรที่จะต้องกลับไปถามศาลรัฐธรรมนูญเลยนะครับมันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วก็บอกชัดเจนว่าถ้าเลือกตั้งไม่ได้ก็ต้องเลือกตั้งให้ครบภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ครับ อันนี้เป็นเรื่องที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้มาตรามาตรา
ใช่
เก้าสิบสาม วงเล็บหกเขียนไว้ชัดเจนเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปถามฮะเขาเขียนไว้ชัดเจนแล้ว
ครับ ท้ายนี้ผมปิดท้ายด้วยสิ่งที่ผมคิดว่ามีนัยยะสำคัญเหมือนกันจะให้ดู Facebook ของคุณพิเชษฐ์พันธ์วิชาติกุลนิดหนึ่งฮะ
ครับ
คือตอนนี้วิเคราะห์ในในภาพยาวนอกเหนือไปจากทั้งหมดที่กำลังเกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ยผมคิดว่ามันมีส่อแววว่าพรรคประชาธิปัตย์รอบนี้เนี่ยคงจะแตก คงจะแตกแตกจริง
ครับ
คือคุณพิเชษฐ์รอบนี้นะคือก่อนหน้านี้ก็มีคุณอลงกรณ์ที่เขียน Twitter เขียนอะไรเยอะเรื่องของการปฏิรูปและรับการปฏิเสธ คุณพิเชษฐ์ถ้าไปดูใน Facebook ของเขาเนี่ยโอ้โหซัดคุณอภิสิทธิ์ในแบบที่ คือไม่น้อยไปกว่าเวลาอาจารย์พิษวิเคราะห์ประชาธิปัตย์นะฮะ
ไม่มีความเมตตากันเลยครับ
คือคุณพิเชษฐ์ไม่เหลือความเมตตาให้กับคุณอภิสิทธิ์แล้วเนี่ยคุณอภิสิทธิ์เขียนหลายเรื่องเกี่ยวกับจุดยืนของหัวหน้าพรรคนะฮะ
ครับ
เขาบอกงี้เขาบอกว่า พยายามติดต่อสอบถามบรรดากรรมการบริหารพรรคทราบว่ามี ทราบว่ามีมติให้โนโหวตเช่นนี้หรือไม่นะฮะคำตอบจากทุกแห่งตรงกันว่าไม่มีนะฮะ
ครับ อืม
คุณอภิสิทธิ์ได้ใช้สิทธิ์ส่วนตัวคำตอบคงทำให้ทุกคนอึ้งไปหมดเพราะคุณอภิสิทธิ์ไม่ใช่สมาชิกพรรคเหมือนคนอื่นทั่วไปแต่มีสถานะเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ติดไว้ตรงหน้าผากด้วย
อืม
โอ้โหวาทกรรมอย่างนี้ ผมว่าแตกกันแน่จะไปอธิบายกับใครว่าเป็นการใช้สิทธิ์ส่วนตัวไม่เกี่ยวกับมติพรรค
เออ ครับ
คิดว่าแม้แต่ ไอ้แก้วไอ้ทองในหนังหนังตะลุงปักใต้ก็คงไม่ยอมเชื่อ
อันนี้อันนี้น่าสนใจนะสำหรับการ
อืม วันนี้นี่ด่าแรงนะฮะ
อันนี้แรง
หวังล้างมลทินด้วยการไปเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาในเดือนมีนาหรือเมษาคงต้องสะกิดเตือนให้สังหรณ์ว่า ท่านทำไปเนี่ย
อ่า
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเพื่ออะไร
มีความพยายามที่ให้เหตุผลว่าการเลือกตั้งทั่วไปครั้งนี้จะต้องต้องตกเป็นการเลือกตั้งที่เป็นโมฆะแน่นอน
ครับ
คงต้องมีคำถามต่อไปว่าเป็นโมฆะเนื่องจากเหตุผลอะไร
อืม
มั่นใจว่าเป็นข้อกฎหมายที่ยุติแน่นอนแล้วหรือ
ครับ
นะฮะ
มีการแขวะสุขุมพันธ์บริพัตรด้วยนะฮะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรในฐานะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งเคยตั้งใจจะไม่ไปเลือกตั้งตามหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องวิ่งวุ่นขึ้น Facebook ตั้งแต่เช้าเพราะเกรงว่าข้อบกพร่องที่ไม่ไปทำหน้าที่เลือกตั้งจะทำให้ตนต้องพ้นจากตำแหน่งบริหารตามกฎหมายว่าด้วยผู้บริหารท้องถิ่น
ก็เหมือนกับไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะเป็นโมฆะ
คือไม่อยากไปเลือกตั้งแต่ว่าก็กลัวหลุดจากตำแหน่งจากการไม่ไปเลือกตั้ง
ความมั่นใจไม่มั่นใจว่าจะเป็นโมฆะเนี่ยพอๆกับที่กกตคุณสมชัยเขามั่นใจหรือไม่มั่นใจอะฮะ คือในใจลุ้นว่าให้เป็นโมฆะ
นะ
แต่ว่า
แต่ว่าก็กลัวตัวเองจะเสียตำแหน่งด้วยไงคือคนพวกนี้พูดจริงๆก็คือขี้ขลาดไงคุณอยากล้มการเลือกตั้งแต่คุณก็ไม่กล้ารับต้นทุนของการล้มการเลือกตั้งของคุณคุณก็แอบไปเลือกตั้งเพื่อให้คุณมีตำแหน่งทางการเมืองต่อไปไง
กกตยังไม่แน่ใจเลย ครับ ครับคุณพิเชษรอบนี้งานนี้ก็สนุกไม่ใช่คุณพิเชษคนเดียวไม่ใช่คุณอลงกรณ์คนเดียวในปชปที่ไม่เอาคุณพิสิทธิ์คุณสุเทพมีเยอะ
จริงๆในรอบที่แล้วรอบรอบนี้มีสสประชาธิปไตยคนหนึ่งย้ายพรรคไปด้วยนะแต่ผมแปลกใจมากว่าไม่มีใครไปตามสัมภาษณ์เขาเลยคุณคุณนครเนี่ย
อืม
ก็เป็นสสภาคเหนือเก่าแก่เหมือนกันก็ย้ายไปอยู่พรรคอื่นแล้วเพราะว่าอยากลงเลือกตั้ง
ครับ ครับก็ต้องดูกันต่อไปว่าปชปจะจะระเบิดเมื่อไหร่นะฮะ ระเบิดคือ implode นะฮะ implode อ่าคุณยงยุทธหมวกคล้ายนะครับขอให้โชคดีนะฮะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
นะฮะ
ขอบคุณมากครับ
ขอให้ขึ้น
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ดีกับแฟนด้วยนะฮะ
ครับครับ
พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับ Wake Up Thailand นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ